เอามาลงแตงครับต้นแตงนะครับวันนี้ ประมาณ100 กว่าลูกนะครับ นี่100ใช่ไหม100ใช่ไหม
140แล้วครับ พี่จะเอาเพิ่มไหมฮะ
มันไม่ไหวแล้ว อันนี้ลงแตง
ไปไม่ได้หรอกครับ
ร้านเจ๊ลอยเช่นเคยครับ
อะไรนะ
ร้านเจ๊ลอยครับเจ๊ลอย
ร้านเจลอยเช่นเคย
มือคัดระดับเซียนครับ
โยนมารถแม่เดี๋ยว
กำลังลงแตงครับ
ปวดเอวล่ะ
ปวดเอว
ง่อยว่ะกูมีเอว
<laughs> เลี้ยงไม่อยากเข้ากล่อง <laughs>
ไป 141 12 13 14
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
144ฮะ
วันนี้ 150 ลูกครับวันนี้
145 146
รถจะรับไม่ไหวนะฮะรถ
147 148
ได้ปะ
150ครับ
เอา150พอบอก
ข้างบน150ข้างล่างก็เป็น200พอดีครับ
ข้างล่างมีไหมฮะ
วันนี้ เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหม
เอาไปแถมหน่อย
หมายถึงข้างบน
โยนมา
เจ๊ลอยจะแถมไหมครับวันนี้
กี่ลูกค่ะ
แถมประมาณ2 ลูกนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับแผงเจริญศรีอุบลครับแตงโมโอ้ แล้วร้อยกว่าแผงครับ เทศกาลปีใหม่ใครจะซื้อแตงโมนะครับมาเจริญศรีอุบลนะครับเยอะแยะเลยโอเจ๊ลอยไซส์เท่าไหร่เจ๊ลอย ไซส์เท่าไหร่เนี่ย
ใส่15 20
นี่ครับเจ๊ลอยมือคัดระดับเซียนนะครับ
โอ้
ขาประจำ อันนี้กิโลเนี่ยกิโล
2 โล
2 โลกี่บาท
20
นี่20 บาทนะครับ2 โล20 บาทนะครับราคาส่งนะครับแต่ผมไปขายก็30นะครับนี่ แลกกำไรล้วนๆนะครับ10 บาท <laughs> โอเควันนี้ลงแตงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปขายต่อครับผม